เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่channel ฝันกลางวันนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ย เราเคยทำสอนการ stream ตัวเจ้า OBS Studio ไปเมื่อสักหลายปีมาแล้วนะครับ แล้วก็มีคนมาบอกว่าพี่พี่พี่ อัปเดตหน่อยคือของพี่เก่าแล้วนะครับ โอเควันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำ สอนโหลดติดตั้งสอนทำสตรีมบน YouTube สตรีมบน Facebook นะครับว่าทำยังไงด้วยใช้โปรแกรม OBS Studio นะครับผมโอเค ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยทุกคนก็เข้าไปที่ เว็บนี้นะครับ obsproject.com นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวล่าสุดแหละในวันนี้เราทำอยู่วันที่ 17 นะครับ ก็ระบบปฏิบัติการของใครเป็นอะไรก็คลิกโหลดไปนะครับ อย่างเช่นผมเราทุกคนส่วนมากแหละใช้ Windows นะพอคลิกที่ Windows เข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับผมต้องสอนติดตั้งไหมไม่ต้องสอนหรอกเนาะก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปครับโอเค เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็น OBS Studio แบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ ก็กดเข้ามาดูข้างในกัน โอ้ อันนี้คือของผมนะ คือมาตอนแรกเนี่ยมันจะมีด้าน scene ด้านข้างนี้นะครับ ก็คือมันจะว่างเปล่า แต่ว่าอันนี้ที่ผมทำ stream ไว้ปกติอยู่แล้ว ก็คือหน้าทุกคนมันจะว่างแหละผ่านแล้ว ก็คือหน้าทุกคนมันจะว่างแหละครับ โอเค แล้วทีนี้เนี่ยเราก็มากดที่เลขบวกนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น scene เลือก scene นะครับ ก็ตั้งชื่อ scene ของเราปกติไป ก็จะได้หน้าตรงนี้มาเดี๋ยวจะดูกันไม่ชัดอะเนาะทำไงให้เห็นชัดกัน ก็ขยายมาสักประมาณนี้แล้วกัน ให้ดูกันชัดๆนะครับ ก็ทุกคนอ่ะมาถึงหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยไอพวกด้านซอสเนี่ยก็คือมันจะเป็นพวกอะไรที่เราจะต้องจับภาพลงไปในตรงนี้ถูกต้องไหมครับไอ้ที่เนี่ยที่ผมจะพาทำก่อนเลยคือการ setting แล้วก็เราคิดก่อนเลยว่าเราจะ stream ที่ไหน โอเคงั้นครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมา stream ที่ เจ้า YouTube ก่อนแล้วกันโอเค กดที่ YouTube ของเราเนี่ยแหละครับ ก็คือมาที่ตรงสร้างแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับ มาที่ถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็จะขึ้นให้ตั้งค่าแหละ ก็คือเดี๋ยวเอาผมเลือกตั้งค่าล่าสุดก่อนแล้วกัน ก็คือมันจะขึ้นหน้านี้มาเว้ย ทุกคนแค่ตั้งค่าตามมันนะฮะ กดเลื่อนลงมาตั้งค่าตั้งชื่อนู่นนี่นั่นนะครับ ตั้งไปเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำก็คือตรงนี้ต้องเป็นสาธารณะนะ ตรงนี้เป็นชื่อนะครับ ข้างบนนี้เป็นชื่อ แล้วก็ผมจะทำเป็นส่วนตัวก่อนแล้วกัน ผมทำเป็นส่วนตัวไว้ แล้วก็ชื่อเกมวันที่เวลานะครับ ชื่อเกมวันที่เวลา แล้วก็กดสร้างไป ส่วนสำคัญน่ะ มันจะอยู่ที่ ตรงนี้ทุกที่แหละ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ค่อยๆทำตามนะ ตอนนี้เรามี OBS ไว้อยู่ตรงแม่ เรากำลัง กดมา stream ที่ YouTube นะครับ ก็ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนดูได้นะครับ เราจะได้หน้าต่างนี้มานะครับผม ที่สำคัญคือตรงช่วงตรงนี้นะครับ stream key ตรงเนี้ย ก็เนี่ยไอ้พวก key พวกอะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้คือสำคัญนะห้ามเปิดเผยนะครับเห็นไหมมันถึงปิดไว้อะอันนี้คือห้ามเปิดเผยนะตรงเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาเปิดเจ้า OBS ขึ้นมาแล้วก็ตั้งค่า setting ก็จะมีให้เลือกภาษา เยอะแยะไปหมดเลย มีภาษาไทยด้วย ถ้าจำไม่ผิด ทุกคนก็เลือกไทยก็ได้ ถ้าไม่ถนัดพี่ถนัดอังกฤษแหละ แล้วก็ตั้งค่าตามนี้มันก็มีธีมให้เลือกด้วยว่าอยากได้ธีมแบบไหน ขาวดำอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนรู้สึกว่าตัวแรกเนี่ยเราผมไม่รู้ได้ว่าจะควรยุ่งมากไหม แต่ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ยุ่งมาก ก็เอา setting ค่าตามเขาไปเลย แล้วก็มาที่ส่วนที่ 2 ครับ มาที่ stream ตัวนี้สำคัญนะครับ เราจะเลือกYouTube Gaming เลยก็ได้ แล้วก็เลือก Custom ก็ได้ ก็คือตอนนี้ผมเลือก Custom อยู่ แล้วก็ช่องแรกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็เอาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยของ YouTube เนี่ย URL Stream เนี่ยครับ คัดลอก แล้วก็มาใส่ในตรงนี้ แล้วก็วาง Ctrl V วางไป แล้วส่วน Stream Key ตรงนี้นะครับ เราก็เอา Stream Key ตรงเนี้ยมาใส่ เนี่ย Stream Key ตรงเนี้ยมันห้ามเปิดเผยนะ ก็คือห้ามเปิดเผยไอ้ใครอะไร ก็รู้กันว่าเรา Copy ตรงนี้ แล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้ Stream Key แล้วกด Apply แล้วก็โอเคไปนะครับ ตอนนี้ถ้าเรา start stream ปุ๊บเนี่ยเราจะมา stream ที่ YouTube ได้เลยนะครับ ตอนนี้คือเรา stream ได้แล้วนะ คือเราตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่ Output ครับ ก็คนไหนไม่เก่งก็ใช้ Sample ตั้งค่าตามที่มันตั้งให้ แล้วก็ส่วนสำคัญอีกตรงนึงนะครับ Video Bitrate ตรงนี้จะทำให้ภาพเราชัดไม่ชัด มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ก็ Net Upload นะครับ อย่างน้อยทุกคนตอนนี้ต้องมีอัปโหลดสักอัปโหลดนะครับ ไม่ใช่ดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตของทุกคนเนี่ยสมมติมันจะเป็น 100/100 ใช่ไหมแสดงว่าทุกคนอ่ะดาวน์โหลด 100 แล้วก็อัปโหลด 100 นะครับ 10,000 เนี่ย เท่ากับ 10 เมกคิดคร่าวๆประมาณนี้ครับ ผมอาจจะไม่ถูกหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะ10,000 เนี่ยเท่ากับ 10 เมกนะครับ ก็คือเรามี 100 เมก100/100 ถูกต้องไหม10 เมกเนี่ยเหลือๆครับก็คือขอให้จริงๆอ่ะ YouTube มันรองรับ ผมไม่มั่นใจว่า6,500 หรือ 7,500 ขึ้นไปนะเอายืนพื้นเลยเรามีเยอะเรามีเป็น100 เมกอ่ะเราจะใส่ไป 20,000 ก็ได้นะครับ กด apply กดตกลง แล้วก็ส่วนเรื่องตรง encoder คนไหนการ์ดจอแรงเลือกการ์ดจอครับ คนไหน CPU แรงเลือก CPU ซึ่ง <laughs> ของผมในการ์ดจอมันไม่แรงเท่า CPU ผมเลยใช้ CPU Stream นะครับ ประมาณนี้ง่ายๆเลย อันนี้คือง่ายมาก ตั้งค่า sample ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ตั้งค่า recording ก็คืออัดคลิปนะครับ ข้างบนคือ stream อัดคลิปอยากเอาคลิปไว้ที่ไหน ก็เลือก browse ไว้แถวๆนั้น โอเค แล้วก็มาที่ audio ก็ตั้งตามนี้เลย audio วิดีโอก็ 1080p นะครับถูกต้องไหมแล้วก็ downscale เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเหมือนกันนะ แล้วก็ FPS เอา 60 ถูกต้อง ตัวนี้เอา 1080p แล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เท่านี้นะครับ ส่วนทางด้าน audio เดี๋ยวเราเข้ามาตั้งข้างนอกกัน โอเค เรากดโอเคไปนะครับ ตอนนี้เรามีซีนมืดๆอยู่ตอนนี้ ผมจะ มา setting กันที่ด้านของเจ้า เรื่องเสียงก่อนแล้วกัน เรื่องเสียงนะครับ มาคลิก รูปเฟืองแล้วก็กด Advanced ตอนนี้มันเราก็ตั้งไว้ได้อยู่แล้ว มาที่ setting ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวพากันงง มาที่ audio นะครับ จริงๆมันมี push to talk อะ เราเลือกนะครับ desktop ก็คือหูฟังเราหรือว่าลำโพงเรานะครับ ที่จะเอาเข้าไปข้างในเกม นะครับ ก็เลือกเรื่องนี้ได้ เลือกผมเอาเป็น speaker นะครับผมใช้หูฟังอยู่ ผมเอาสู่หูฟัง แล้วก็ไมค์ audio อันแรกเอาเลือกเป็นไมค์นะครับ แค่นี้ ตั้งแค่นี้ครับ ตั้งแค่เลือกหูฟังเรากับเลือกไมค์เราแค่นั้นเอง แล้วก็กดตกลง โอเคมาที่หน้าเจ้าตัวนี้ นี่คือ YouTube อยู่นะครับ โอ้โห ถ้า Facebook นี่น่าจะแบ่ง part โอเค แล้วก็จะมาที่แต่ว่า Facebook คล้ายๆกันครับ ก็แค่เอา stream key ตรงนี้มาใส่ในค่าตรง stream ครับ ก็จะเนี่ยก็จะเป็น Facebook เราเลือก Facebook Live ได้เลย หรือว่าเลือก Custom ก็ได้ มันก็จะแจกอันนี้มาให้เหมือนกันเซิร์ฟเวอร์กับ stream key เหมือนกันครับ เหมือนกัน โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็มาที่ scene ของเราต้องมา เราก็มาที่ เลขบวก ก็จะมี Windows Capture นี่คือกับ Game Capture ถ้าสมมติว่าเราจะ stream ผมจะ stream YouTube ไอ YouTube นี่แล้วกัน YouTube ข้างหลังเนี่ย เรากด Windows Capture มานะครับ นี่แล้วเราก็จะมีให้เลือก ก็คือตอนนี้ผมเปิดแค่ Google อันเดียวอยู่ แล้วก็กดโอเคไป เราก็จะได้ภาพตรงนี้มาแล้วนะครับ ภาพอยู่ในจอที่ stream ตอนเนี้ย เรา stream ได้แล้วตอนเนี้ย เราก็ stream ได้แล้ว ประมาณนั้น เนี่ย stream ได้แล้ว นี่คือ stream ข้างหลังนะ ถูกต้องไหมงงไหม แล้วถ้าสมมติว่าเราเล่นเกมนะครับ เล่นเกมเรากด Game Capture แล้วจอดำให้มาใช้ Windows Capture นะครับ เนี่ยสมมติเรากด Game Capture เฮ้ยพี่ผมจะเล่นเกมว่ะ โอเค กดตกลงไปไอ้เหี้ยพี่จอดำว่ะไม่จับภาพเกมเว้ย คือส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้ Game Capture ด้วยซ้ำไม่ค่อยจับครับ เราจะมาใช้เป็น Windows Capture แทนนะครับ เป็น Windows Capture แทนแล้วก็ ถ้า Windows Capture เนี่ยมันไม่ได้จริงๆ เราจะใช้ Desktop Capture ครับ Display Capture Display Capture คือจะจับทั้งหน้าจอเลย ก็คือตัวนี้เราทำอะไรอยู่มันก็จับทั้งหมดเลย โอเค พอเราได้มาเสร็จปุ๊บ เรากด Start Stream ครับ กด Start Stream ปุ๊บ รอสักหน่อยหนึ่งรอให้สัญญาณมายิงมาที่ YouTube นะครับ แล้วเราค่อยๆกดถ่ายทอดสด จะอยู่ตรงนี้ รอนะครับ ไปกำลังจะยิงไป ยิงอินเทอร์เน็ตไปนะครับ แล้วก็ค่อยกดถ่ายทอดสด มันจะขึ้นตรงนี้แหละ ถ้าเราใส่ถูกนะ ต้องอยู่ที่ว่า Stream Key กับ Stream URL นี่ใส่ถูกต้องนะ เป็นของเรา โอเค เราก็จะนี่ไง ขึ้นมาถ่ายทอดสดแล้ว เราก็กดถ่ายทอดสด กดถ่ายทอดสดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ เวลาปิด stream ก็กด stop stream ครับ stop stream แล้วก็ มันก็จะมียกเลิกถ่ายทอดสด โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนเจ้า Facebook ถูกต้องไหม Facebook ก็คล้ายกันเลยนะ คล้ายกันเลย แล้วก็มาที่ Facebook คือผมไม่ค่อยได้ stream บนเฟซแหละ โอเค แต่มันก็ คล้ายกันครับ อุ้ยคล้ายกันคล้ายกัน ไหนนะ โอ้ นี่ไง มันจะอยู่ที่หน้านี้ระกำมัง ผมเช็คแป๊บนะ จะอยู่ที่ Creator Studio เหรอ โอเค Creator Studio แล้วก็กดสร้างโพสต์ แล้วก็เริ่มถ่ายทอดสด คล้ายกันครับ เราแค่เอา stream key กับตัวนั้นมาใส่แค่นั้นเอง แล้วก็ตั้งชื่อให้มันถูกถั่วต้ม นี่ไง ใช้ stream key มันก็จะให้ stream key เรามาเว้ย นี่อยู่ด้านล่างครับ stream key stream key ประมาณนี้ เอา server URL เนี่ยไปใส่ อันแรกเหมือนกับนี่เลย เหมือนกับเลยครับ server URL ใส่ช่องบน stream key ใส่ช่องล่าง แล้วกดโอเค แล้วกด stream ครับ แล้วกดถ่ายทอดสดได้เลย นะครับ โอเค มีประมาณนี้ครับผม นะฮะ ถ้าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ คนไหนนะครับ ก็รบกวนจิ้มไลค์แล้วก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ถ้ามีสงสัยอันไหนเพิ่ม ส่วนของผมก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้ส่วนพวกแต่งตกแต่งพวกนี้ไปลองเล่นดูกันนะครับ เป็นแทรก เป็นเทคนะครับ เป็นข้อความ เป็นรูปภาพ image ขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็ลองเล่นดู นี่คือกล้องเว็บแคมนะครับ Video Capture Device เป็นกล้องเว็บแคม ประมาณนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เวลาเรา stream นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมนะครับในวันนี้ทุกคนก็อย่าลืมนอนกลางวันนะครับผม ฝันกลางวันครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ไปเจอกันครับผม